สวัสดีครับ นี่ข้างหลังผมนี่ฮะ แบทแมน แบทแมนทำไมถึงมีพลังครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าตอนแบทแมนยังไม่ได้ใส่ชุดแบทแมนนะ พลังเขาอาจจะน้อย แต่พอใส่ชุดแบทแมนขึ้นมาปั๊บ โอ้โห ร่างกายแข็งแรงขึ้นมา มีกำลังขึ้นมา เป็นไปได้ไหมครับ ไม่แน่เหมือนกันนะครับ คลิปนี้อาจจะให้คำตอบนะครับ เช่นเดียวกันกับผมครับ วันนี้ผมก็ใส่เสื้อ ใส่สีนะฮะ ตามสีมงคลของวันนี้ ได้แก่สีกางเกงสีม่วงนะครับ อ้าว เฮดแบนด์นะฮะ สีแดง แล้วก็เสื้อออกสีฟ้าๆหน่อย นี่คือสามสีที่เป็นสีมงคลในวันนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้ เรา เจออะไรที่ดีๆ นะในวันนี้ได้หรือเปล่า แบทแมนใส่ชุดแบทแมนแล้วมีพลังมากขึ้นหรือเปล่า เพื่อที่จะตอบโจทย์ตัวนี้นะครับ ผมชวนไปคิดถึงเรื่องของ placebo effect ครับ หรือปฏิกิริยายาหลอก นะฮะ ให้ยาหลอกกับผู้ป่วยแล้ว ปรากฏว่าอะไรต่างๆนั้นมันดีขึ้นครับ เป็นเพราะว่าอะไรครับ เป็นเพราะว่ายาหลอกทำให้ คนคิดเองเออเอง นะ อาการอาจจะเหมือนเดิมแต่คิดเองเออเองว่ามันดีขึ้น หรือเปล่านี่นะคิดเองเออเอง หรือสองเป็นเพราะว่ามันกำลังใจดีไงฮะพอทานยาหลอกเข้าไปยาหลอกที่ว่านี่คือยาที่ไม่มี ไม่มีตัวยานะฮะไม่มีตัวยา แต่คนที่ได้รับยาหลอกเนี่ย จะรู้ว่ามีสรรพคุณอะไรนะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ย น่าจะเป็นไปได้สองอย่าง เห็นสรรพคุณของยาปั๊บทานเข้าไปคิดไปเองว่าจะมีอาการดีขึ้นตามนั้น หรือประการที่สองครับ จิตใจมันแบบเข้มแข็งขึ้นครับ ก็เลยดีขึ้น ตามนั้นตามสรรพคุณยา ฟังดูน่าจะเป็นแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าล่าสุดครับทางการแพทย์เขาพบว่านอกจากสองอย่างที่ว่านี้นะ ความเชื่อในสรรพคุณยานะครับ มันทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามนั้นด้วยครับ นะฮะยกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นพาร์กินสันนะครับ แล้วก็สั่นๆนะฮะแล้วก็ได้รับยาหลอกครับเขามีการเอาผู้ป่วยเนี่ยเข้า เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อสแกนดูการทำงานของสมองนะครับพบว่าหลังจากได้รับยาหลอกแล้วอาการการสั่นดีขึ้น สมองทำงานก่อนและหลังต่างกันครับ นั่นก็คือสมองรับรู้ว่าสรรพคุณเป็นอย่างนี้ สมองปรับการทำงานของตัวเองครับ หรือแม้กระทั่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการฉีดมอร์ฟีนครับ แต่เป็นมอร์ฟีนหลอก ปรากฏว่าผู้ป่วยมีอาการเจ็บปวดน้อยลง มอร์ฟีนมันช่วยลดอาการเจ็บปวดใช่ไหมครับ ผู้ป่วยมีอาการเจ็บปวดน้อยลงครับ ไม่ได้คิดไปเองอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีจิตใจเข้มแข็งอย่างเดียวนะครับ แต่เกิดการ มีผลิตสิ่งที่ปิดกั้นการสื่อประสาทครับทำให้ความเจ็บปวดเนี่ยมันสื่อสารไปยังสมองได้น้อยลง นั่นแสดงว่า ยาหลอกนะครับ ส่งผลสามอย่างด้วยกันนะฮะ หนึ่ง คิดไปเอง สอง จิตใจเข้มแข็งขึ้นและสามสำคัญนะอันที่สามเนี่ยคือร่างกายปรับตัว ในการตอบสนอง ให้เป็นไปตามสรรพคุณของยาที่ได้รับรู้ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางสารหรือระบบประสาทระบบร่างกายต่างๆนะอันที่สามเนี่ยสำคัญครับ ดังนั้นครับอ้าวเป็นไปได้ไหมครับ ถ้า ความเชื่อนะ ความเชื่อทำให้เกิดความคิดว่ามันจะดีขึ้นทำให้เกิดกำลังใจว่ามันจะดีขึ้นและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ทำให้มันดีขึ้นพูดง่ายๆได้มีได้มีการอัปเกรดศักยภาพของตัวเองไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดระบบกล้ามเนื้อระบบอะไรก็แล้วแต่หรือระบบฮอร์โมน ดังนั้นครับนี่ไงฮะ เป็นไปได้ไหมครับว่าแบทแมนเนี่ย นะมีกำลังมากขึ้นหลังจากที่ใส่ชุด เพราะเกิดปฏิกิริยา เมื่อกี้บอกว่ายาหลอกใช่ไหมฮะอันนี้เกิดปฏิกิริยาชุดหลอก และผมที่ใส่สีใส่ใส่สีมงคลในวันนี้อาจจะเกิดปฏิกิริยาสีหลอกก็ได้ ใช่ไหมฮะ การใส่เสื้อตามสีตามมงคล นอกจากจะทำให้ผมคิดเองเออเองแล้วนะฮะ คือถ้าไม่ใส่ถ้าไม่ใส่เสื้อสีตามสีมงคลผมอาจจะเจอเหตุการณ์ดีๆสิบเหตุการณ์ในวันนี้แต่ผมก็จะเฉยๆ แต่พอผมใส่เสื้อแล้วเจอสิบเหตุการณ์ดีๆในวันนี้ผมอาจจะคิดเองเออเองว่านี่ไงเป็นเพราะใส่เสื้อ ตามสีมงคลก็เลยเจอเกิดเหตุการณ์ดีๆตั้งสิบเหตุการณ์แน่ใช่ไหมฮะอันนี้อันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองครับ พอใส่เสื้อที่มีความเชื่อว่ามันดีมันก็เลยดีทุกอย่างจิตใจมันคึกเหิมมันเข้มแข็งนะฮะอันนี้อันที่สองนะจิตใจ และอันที่สามครับอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะในการที่จะปรับตัวปรับร่างกายให้มีศักยภาพมากขึ้นตามความเชื่อ ที่ว่าสีนี้มีสรรพคุณอย่างนี้ เนี่ยครับก็เลยทำให้ผมคิดว่าการใส่เสื้อตามสีมงคลก็ไม่ได้มีผลเสียหายอะไรนะอาจจะมีผลดีซะด้วยซ้ำไป ทำให้ผมนึกเพิ่มเติมไปอีกครับว่าเป็นไปได้ไหมเรื่องของความเชื่อต่างๆที่เรามีนะครับมันทำให้เรามีศักยภาพอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็น พิธีกรรมทางศาสนานะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาผมไปรับพรมน้ำมนต์นะฮะ ผมก็ใจหนึ่งก็คิดว่า เออ จริงๆแล้วก็เป็นน้ำธรรมดาที่หยดเทียนลงไปนะแล้วก็มีพระสวดนะ น้ำก็เป็นน้ำธรรมดาล่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับพรมน้ำมนต์หรือดื่มน้ำมนต์ใช่ไหมครับ น้ำก็เป็นน้ำธรรมดา แต่ความเชื่อ นะฮะว่าน้ำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ผมหนึ่งคิดเองเออเองสองมีจิตใจเข้มแข็งขึ้นและสามอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายที่ตอบสนองต่อความเชื่อ ว่าน้ำมนต์นั้นทำให้เราเอ่อดีขึ้นนะฮะ นี่ก็เป็นอีกประการหนึ่ง นอกจากนี้นะครับ คือผมนับถือศาสนาทั้งพุทธและคริสต์ศาสนาคริสต์เราก็เจอใช่ไหมครับคนที่แบบว่าเออนั่งรถเข็นนะฮะอ่าอาจจะขาพิการหรืออะไรต่างๆพอเข้าโบสถ์อะไรต่างๆแล้วแบบว่าเออลุกขึ้นมาเดินได้อะไรต่างๆพวกเนี้ย ตรงนี้นั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นปฏิกิริยาเช่นเดียวกันไหมครับคือเราไม่รู้นะฮะว่าความมหัศจรรย์มีจริงหรือเปล่า นะ ถ้าไม่มีจริง อย่างน้อยๆมันก็ทำให้เรา เกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย ยิ่งถ้ามีจริงถ้าน้ำมนต์มีความศักดิ์สิทธิ์จริงนะฮะมันยิ่งดีใหญ่เลยครับมันเหมือนกินยาจริงนะฮะ ที่คิดไปเองตามความเชื่อตามสรรพคุณนั้นแล้วในขณะเดียวกันตัวยานั้นก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายด้วย ดังนั้นเนี่ย ผมเข้าใจแล้วล่ะทำไมความเชื่อถึงอยู่กันได้มาเป็นร้อยๆพันๆปีนะฮะ ดังนั้น มันก็มีแต่ข้อดีนะฮะก็เลยคิดว่า เนี่ยฮะ นำมาฝากกันพยายามเชื่อมโยงครับระหว่าง ความคิดความเชื่อเหตุผล ผมเลยทำให้ผมคิดว่าเออ นอกจากในการทำงานเนี่ยนะครับเราจะใช้